สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ ย็องอินซัน วันนี้มาเดินเขาที่ ย็องอินซันนะคะ ที่นี่คือเขา ย็องอินนะคะ อยู่ที่เมืองอาซัน ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งพักอีกที่หนึ่ง ว่าดีจังเลยอะ มีเตียงให้นั่งพักด้วย มองเห็นวิวด้วย ตรงนี้ยังไม่ถึงจุดสุดยอดบนเขานะคะ ตรงนี้เป็นจุดหยุดพักเฉยๆ
야, 더우니까 땀 많이, 더 많이 난다. 맞지?
ได้ชันกันนะเนี่ย เรายังต้องไปต่อค่ะ ขึ้นไปอีก ตอนนี้เราก็ขึ้นมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ เราเดินมาได้ครึ่งหนึ่งแล้ว ยังไม่ถึงจุดสุดยอดบนเขานะคะ แวะพักก่อนชมวิว เราจะขึ้นบันไดนี้ ตรงนี้คือจุดสุดยอดบนเขาแล้วนะคะ อันนี้คือลูกซากุระค่ะ ลูกซากุระ ตอนแรกมันเป็นเป็นดอกไม้เนาะ พอดอกมันร่วงหมดจะเป็นลูกแบบเนี้ย อันนี้คือกินได้แล้วเนี่ย สุกแล้ว สุกดำๆแบบนี้ อันนี้กินได้ค่ะ อืม มันก็จะหวานๆเนาะ แต่ว่าแดงๆแบบเนี้ย มันก็จะมีแดงๆแบบนี้เนาะ แบบเนี้ย อืม มันยังไม่สุกดีแบบนี้ก็อย่าเพิ่งกิน ไม่ได้กินไม่ได้นะ ต้องแบบว่าแดงแดงสุดๆ แดงเข้มๆแบบดำๆอย่างเงี้ย เนี่ยถึงจะกินได้ 어때요? 맛있어요?
맛있어요.
맛있대. อ๋อ บอกว่าอร่อย อันนี้ อันนี้คือลูกหม่อน ลูกหม่อนสูงมากเลยอ่ะ เต็มเลย สุกเต็มเลย หูเต็มเลยค่ะ สุกเต็มต้นเลย ลูกหม่อน ลูกหม่อน เอ้ย ต้นนี้ใหญ่มากเลยค่ะ ดูสิ ตกตามพื้นเต็มเลย นี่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  ลูกหม่อน ลูกหม่อน อันนี้ก็กินได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้เขาก็จะเป็น สวนหย่อมให้เดินเล่น เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ น่ารักอะ ตะมุตะมิ กุหลาบ กุหลาบสวยมากเลย ว้า ตรงนี้ก็เป็นสวนอยู่ด้านบนของเขานะคะ ก็จัดสวนได้สวยงามมากเลย อันนี้คือดอกอะไรไม่รู้ค่ะ ดอกไม้ สีขาวๆนี่คือดอกไม้นะ สวยมากเลยอะ ให้ดูใกล้ๆ นี่คือดอกไม้ค่ะ ดอกบานใหญ่เท่ากับใบไม้เลย สวยมาก เต็มต้นเลยค่ะ เราก็เดินไปต่อ ตรงนี้คือบนบนเขาแล้วนะคะ เดินมาถึง เอ่อครึ่งหนึ่งของ ของยอดเขาแล้วเนาะ เขาก็จะมีแบบว่า ทางที่เราเดินมาเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะมีทำเป็นสวนหย่อมให้เรื่อยๆ ตามทาง ภูเขานี้เขาจัดสวนหย่อมได้สวยมากเลย ทีนี้เราจะลงจากเขาแล้วนะคะ แต่เราจะไม่เดินลงจะกระโดดลงเลยค่ะ
음, 예.
자전거 맛이랑 똑같은.
음. 됐죠? 네.
เราจะมาขึ้นทิมนายนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ
네, 올라갑니다. 준비되면 출발.
줄 잡고요.
손은 발 올리시고요. 손은 안쪽으로, 그리고 사이로 주세요. 놓고, 이걸 놓고 이걸 다 밀어주세요.